กว่าค่ะ อันนี้นะคะก็คือ คืออะไร มีรูปอะไรที่มันเหมือนในภาพเมื่อกี้ไหม อันนี้ก็คือฟักทอง ฟักทองคือ pumpkin อ่า pumpkin pumpkin ก็คือฟักทองนั่นเองทุกคน แล้วเขาใช้เนื่องในโอกาสอะไรอะทุกคนดูข้างบนนะ อ่านตาม teacher นะคะ Halloween Festival หรือ Halloween ดูจากรูปภาพต่างๆ พวกนี้ Halloween ก็คือวันปล่อยผีนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยมักจะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Trick or Treat เนี่ยคืออันนี้เลยนะคะ นี่ Trick or Treat เมื่อกี้ก็มีใน choice ข้อที่ สอง เมื่อกี้ใช่ไหมคะ Trick or Treat เนี่ยนะ แปลว่าหลอกหรือเลี้ยง จะหลอกหรือจะให้เลี้ยงนะคะคำว่า trick เนี่ยแปลว่าหลอก ส่วนคำว่า treat เนี่ยแปลว่าเลี้ยง เทศกาลนี้นะคะ ก็จะมีเด็กๆเนี่ยไปเคาะตามบ้านในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด October หรือ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เขาก็จะเดินไปแล้วก็ไปเคาะบ้านนอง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 แล้วพอเจ้าของบ้านเปิดประตูมา เด็กๆก็จะพูดว่า trick or treat trick เนี่ยคือจะให้หลอก หรือจะยอมเลี้ยงขนมพวกเราซะดีๆนะคะ treat คือการเลี้ยงนั่นเองนะคะ บางบ้านก็ให้หลอกก็ให้ trick ก็หลอกเด็กก็จะทำการหลอกหลอกผู้ใหญ่ในบ้านนั้นวิ่งเข้าไปหลอกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเจ้าของบ้านนะคะ เลือก treat นั่นแปลว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะให้ขนมค่ะ เด็กๆเนี่ยเขาก็จะถือตะกร้ามา แล้วเขาก็จะได้รับขนมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีคำศัพท์อะไรที่เกี่ยวข้องกับวัน Halloween บ้างนะคะ ไปกันเลยคำแรกนะคะ pumpkin ออกเสียงพร้อมกัน pumpkin pumpkin เนี่ยคือฟักทองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของวัน Halloween เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ทุกคนทำท่าตาม ghost ghost คืออะไรคะ ผีค่ะ อ่า อุ้ยมีอันนึงเพิ่มมา มีคนข้างๆยืน คืออะไรคะ คนนี้คนนี้ ทุกคนเห็นอะไร โครงกระดูกใช่ไหมคะ โครงกระดูกเป็นผีไหม ถือว่าเป็นผีเหมือนกันนะ เขาถือ แต่โครงกระดูกเนี่ยไม่ใช่ ghost โครงกระดูกจะเรียกว่า skeleton skeleton แปลว่าโครงกระดูกนะคะ โดยจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์ คน หมาแมว ได้หมดเลย อะไรก็ตามที่เป็นโครงกระดูกเราจะเรียกว่า skeleton โอเคนะคะ ไปต่อนะ อีกอันนึงที่ครูอยากไฮไลท์ไว้เลย นี่ อันนี้เนี่ยถ้าเขาจะ treat เราในวัน Halloween นะ สมมุติเราพูดว่า trick or treat แล้วเจ้าของบ้านเลือก treat นั่นแปลว่าพวกเขาต้องให้ candy หรือ sweets นะคะ candy กับ sweets เนี่ยแปลเหมือนกัน แปลว่าลูกอมนะคะ ลูกอมหวานนั่นเองนะคะ เขาก็จะมอบให้เด็กไปในตะกร้านะคะ แต่ถ้าไม่เลือก treat ก็จะโดน trick เด็กก็จะหลอกสร้างความก่อกวนให้กับบ้านนั้นนั่นเองนะจ๊ะ ยังไม่จบยังมีอีกจ้ะ อันนี้รู้ไว้ใช่ว่าเพิ่มเติมนะคะ เห็นอะไรเราเห็นรูปอะไร แมวจ้ะ แมวสีอะไร สีดำจ้ะอ่ะเราเรียกว่า black cat. Everyone say together, black cat. Black คือสีดำ cat คือแมวนะจ๊ะ แมวสีดำเนี่ยก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของวัน Halloween ได้เช่นกันนะจ๊ะ ต่อไปอ่าทุกคนทำท่าสิ spider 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 คืออะไรคะจากรูปแมงมุมจ้า แมงมุมก็เป็นสัญลักษณ์วัน Halloween เหมือนกัน ต่อไป bat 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 คืออะไรคะ ค้างคาวนะคะ ค้างคาวเนี่ยจะออกมาตอนกลางคืนวัน Halloween นะคะ เรารู้เลยทันทีว่าข้อนี้ตอบอะไร trick or treat อ่า trick or treat ข้อที่ สอง นั่นเองนะจ๊ะ trick or treat.